บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหารติเชตวาเน อาทา ทาปิณฑิกัสสะ อาราเมตาลาโค ภควา ภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควา เอตะทะโวจะเมตายา ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายา ภาวิตายา พาหุลีกตายา นานีกตายา วัตถุกตายา อนุทิตายา ปริจิตายา สุ สมาลาทายา เอกาทัสสานิสังปา ติกังฆากตเม เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุชตินา ปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะอาคีวาทิสังวาสัทธังวากามติตุวะกังจิตตังสมาธิยติ มุขวันโนวิปัสสิทัตติอาสัมมุมุโทกาลังกโลติ อุตตลิงโอปติวิจโตธัมมโล กูปโคโหติเมตตายีภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายา ภาวิตายาภาหุลีกตายา ญาณิกตายา วัตถุกตายา อนุทิตายา ปริจิตายา สุสมา ลาทายาอีเม เอกาทาสานิสังสาปฏิกังขาอติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิ โส อิติโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอติ สาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสะหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุ ขาลาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวาปริยาปนาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิ อโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาตาเมหิ สัตตาหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพายทิโย อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสา อเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ มานุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ วินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิ สัตตาหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิ ทัสสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุราธิมายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายา อนุทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิยายทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายาทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารายะอนุทิสายปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายาทิสายปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายาทิสายปานาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายะอนุทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายาทิสายภูตาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตา รายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตารายะอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาลิมายาทิสายปุคลาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายาทิสายาอติตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ โปราธิมายาอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตาภาวะ ปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตารายาอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตตาภาวะ ปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหถิมายาทิสายะอัตตาภาวะ ปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปาริมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ปุราธิมายาทิสายะอัตถิโย อเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอัตถิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุราธิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตารายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหถิมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปาลิมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราธิมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตต รายาทิสายะอุปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อานิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายา ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายา ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริ ยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายา ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายา ทิสายะ อะ นาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายา ทิสายะ อนะ ริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายา ทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายา ทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายา อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายา ทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปาริมายา ทิสายะ อนาริยา อเวรา อัพยาปัชฌา นิฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุราธิมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุราธิมายะทิสายะ มนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมายะ ทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขี อัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะมนุสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ อุตตรายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหถิมายาทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปาริมายาทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิ ทัสสะหะกาเลหิ ทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานัง ปีพนังวเชตวา อปี ลานายะ อุปคาตังวเชตวา อนุปคาเตนะ สันตาปังวเชตวา อสันตาเปนะ ปริยาทานังวเชตวา อปาริยาทาเนนะ วิเหสังวเชตวา อวิเหสายาสัพเพสัตตา อเวริโนโหตุมา เวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุ ขิตาตาโหตุมาทุขิตาตาอิทิเมหิ อัฏฐหกาเลหิสัพเพสัตตาเมตตากายิกา เมตตาตังธัมมังเจตายะติ ติปิเจโตสัพพะพยาปทาปริยุทาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเต โตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตา จนิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกัปตาตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพ เทวนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทาทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิ ลาตาโหนตุหันชันตุเทวตาคาตา สัพเพพุทธา พลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันโต อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ <coughs> ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ